สวัสดีครับมาพบกับรายการ The Kop Insight อีกแล้วนะครับกับ ข่าวคราวของลิเวอร์พูลว่าจะมีข่าวอะไรมาอัปเดตให้เพื่อนๆแฟน The Kop ของพวกเรานั้น ได้ฟังได้รับชมกันนะครับ มากันที่ข่าวของลิเวอร์พูลข่าวแรกกันเลยนะครับ ลิเวอร์พูลยื่นดีลสามสิบสี่ล้านปอนด์แนบสองแข้งคว้าซาอูล ยีเกรส สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลแห่งศึกศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเดินหน้ายื่นข้อเสนอให้กับแอตเลติโกมาดริดเพื่อพิจารณาในการพยายามคว้าตัวซาอูล ยีเกรสมิดฟิลด์ชาวสเปนพร้อมแนบสองแข้งไปพ่วง ในดีลดังกล่าวด้วย Diario Sport สื่อในสเปนชี้ว่าหงแดงนั้นได้ยื่นข้อเสนอมูลค่าสี่สิบล้านยูโรหรือ ราว สามสิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์พ่วงกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันและก็เจอรันชาคุรีให้กับทัพตาหมีเพื่อพิจารณาเงื่อนไขคว้าตัวซาอูลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชาคิรีก็กลายเป็นเพียงตัว เลือกรองของเยอร์เกนคล็อปในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็ การเจรจาจะขยายสัญญาของเฮนเดอร์สันกับต้นสังกัดก็ไม่ได้มีความคืบหน้าแต่อย่างใดนะครับ เมื่อสัญญาปัจจุบันของมิดฟิลด์วัยสามสิบเอ็ดปีคนนี้กำลังจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ถึงนี้แล้วนะครับ ทั้งนี้ซาอูลก็เติบโตในเส้นทางการค้าแข่งของอะคาเดมี่เรอัลมาดริดก่อนที่จะถูกสถาบันลูกหนังของตรับตาหมีชิงตัวไปร่วมทัพตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับแล้วก็ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบสอง ที่ผ่านมาต้องมารอดูกันว่า ตราหมีนั้น จะยินดีที่จะรับค่าตัวของซาอูล ยีเกต แล้วก็เลือกไม่ว่าจะเป็นเชอรันชาคิรีหรือว่า จอร์แดนเฮนเดอร์สันไปพ่วงในดีลนี้หรือเปล่านะครับคิดว่า เขาคงเล็งเห็นความสามารถในตัวของซาอูล ยีเกตจริงๆนะครับพอมาถึงขั้นนี้แล้วถึงขั้นตอนที่ ยื่นซื้อยีเกรสอย่างเงี้ยฮะก็ต้องมองว่า คลอปอาจจะ หลายๆครั้งที่ผ่านมาในการซื้อตัวของเยอร์เกนคลอปก็ ถือว่าพลาดน้อยมากนะครับแล้วก็ค่าตัวแบบนี้พ่วงกับ ออปชั่นที่แลกตัวไปไม่แน่ตามนี้อาจจะ ยินดีที่จะรับข้อเสนอนี้ก็เป็นได้นะครับก็หวังว่า จะมีข่าวดีสำหรับแฟนลิเวอร์พูลของเราในเร็วนี้นะครับ คิดว่า ก็อยากให้เป็นไปอย่างที่เยอร์เกนคลอปนั้นตั้งใจเพื่อการทำทีมในซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับ มาต่อกันที่ข่าวลือที่ว่าเมล คอนเฟิร์มแฮร์รี่เคนเป็นคำตอบสุดท้ายของสามประสานแดนหน้าลิเวอร์พูลข่าวนี้มันจะเป็นไปเป็นมายังไงนะครับจู่ๆก็มีข่าวนี้กระเด็นเข้ามาซะงั้น แดเนียลมิลนะฮะอดีตแข้งดังชาวอังกฤษออกวิเคราะห์ว่าเคนนั้นเป็นสไตรเกอร์ที่ดีตอนนี้เล่นอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นคำตอบสุดท้ายที่จะใช่ที่สุดสำหรับสามสารแดนหน้าของลิเวอร์พูลนะครับทำไมถึงเป็นแบบนี้นะฮะ ลองมาฟังความคิดเห็นของแดนนี่มิลกันดีกว่านะครับ หลังจากที่ผมเห็นข่าวว่าเยอร์เกนคลอปเตรียมดันออกเล็กแชมเบอร์เลนขึ้นเป็นสไตรเกอร์แล้วก็เป็น false nine เบอร์เก้าก็อยากฝากถึงลิเวอร์พูลว่า คุณควรทุ่มเงินซื้อกองหน้าตัวเป้าระดับท็อปเข้า มาเสริมระบบทีมให้มากกว่านะฮะมิลกล่าวใกล้กับ ทอล์กสปอร์ตนะฮะ เขามองว่า คนเดียวที่ จะสามารถแนะนำได้ในตอนนี้ก็คือแฮร์รี่เคนนะครับเพราะแฮร์รี่เคน หนึ่งถึงสอง ปีหลังนี้เขาแบบ พีคสุดๆแล้วได้พิสูจน์ตัวเองว่าไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าที่จบสกอร์ในกรอบเขตโทษเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ถอยลงมาเป็นเกมรับและเกมรุกทำแอสซิสต์และทำให้เพื่อนยิงแทนได้และมีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยนะครับ ด้วยบทบาทสไตรเกอร์เบอร์เก้าที่เคนทำได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆนะฮะช่วยทำให้ปีกทั้งสองข้างอย่างมาเน่และซาร่าเนี่ยจะหุบเข้ามาตรงกลางและยิงประตูได้มากขึ้นนะครับแต่ที่สำคัญคือเขาเป็นกองหน้าที่ยิงประตูได้เยอะสุดๆเลยนะฮะและตอนนี้คือ ทุกฤดูกาลที่เขาลงสนามก็จะเป็นอย่างนั้นด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวนี้มันอาจจะเกินฝันไปหน่อยสำหรับลิเวอร์พูลนะครับเรื่องค่าตัวมันก็จะเป็นค่าเหนื่อยทั้งนโยบายการซื้อนักเตะของเยอร์เกนคลอปด้วยแล้วก็สโมสรด้วยนะครับ แต่จะบอกว่าไม่มีใครที่เหมาะมากกว่าเคนอีกแล้วนี่ก็เป็นความคิดเห็นของแดนนี่มิลนะครับอดีตแข้งชาวอังกฤษก็ พุ่งตรงนะครับในในความคิดของแฟนเดอร์คลอปเนี่ย แน่นอนแฮร์รี่เคนนั้นเป็น ดาวยิงซูเปอร์สตาร์ระดับโลกจริงๆนะเราเราได้เห็นฝีไม้ลายมือเขาที่พิสูจน์ตัวเองในการลงทำแข้งในหลายๆนัดไปแล้วนะครับก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นแข้งที่ต้นๆของโลกจริงๆถ้ามีโอกาสนะแล้วก็มาอยู่ลิเวอร์พูลมันคงดีแต่ด้วยนโยบายของการซื้อตัวของลิเวอร์พูลนั้น ยากที่จะซื้อแฮร์รี่เคนจริงๆเพราะด้วยค่าเหนื่อยไม่ว่าจะเป็นค่าตัว อายุต่างๆนะครับคือประสบการณ์จากล่าสุดที่เราได้ตัวเตียโกอาคันตาร่ามานั้นอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลไม่ได้ซื้อนักเตะที่มีอายุมากเข้าสโมสรไปสักระยะหนึ่งเลยด้วยซ้ำคิดว่านะครับเพราะว่าณตอนนี้เชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะอยากได้คนที่เข้ามา เสริมเกมได้ทันทีมากกว่าการที่จะมารอนะฮะรอเพื่อให้ได้แบบเข้าระบบทีมให้เร็วที่สุดอย่างนั้นเชื่อว่าในอนาคตก็ อยากให้เป็นแบบนี้นะฮะแต่ว่าคงยากเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะได้แฮร์รี่เคนมาเป็น เขาเรียกว่า สไตรเกอร์นะให้กับลิเวอร์พูลของเรานะฮะก็ต้องมา รอลุ้นกันดีกว่าว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะฮะแอดมินก็คิดว่าอืมยากนะเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับกับ ข่าวลือที่แดนนี่มิลเขาบอกว่าอยากให้เคนนั้นมาเป็นกองหน้าตัวเป้าของเราแล้วมาเป็น false nine ด้วยใส่เบอร์เก้าอะไรเงี้ยลองพิมพ์มาในใต้คอมเมนต์มาพูดคุยกันก็ได้นะครับ มาต่อกันที่สรุปความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูลกันดีกว่านะครับก็ณตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีเขาเรียกว่าความเคลื่อนไหวอะไรมากมายนะก็จะมา สรุปเบื้องต้นให้แฟนๆ เดอะคอปเราได้ฟังกันนะฮะ เลสเตอร์เทค่าเหนื่อย รั้งเตเรมองมีรายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้นะครับกำลังพยายามจะรั้งตัวยูรี่เตเรมองเอาไว้ให้กับทีมในซีซั่นหน้าด้วยการเตรียมจ่อที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ในปลายเดือนนี้หลังจากที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลนะฮะที่ให้ความสนใจในตัวของเดเรมองมากๆเลยนะครับแล้วก็มาต่อกันที่สองดิวจารอดโบเว่นสโมสร ลิเวอร์พูลนะฮะก็มีความสนใจในตัว จารอดโบเว่นนะครับเป็นดาวเตะจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดอย่างใกล้ชิดนะฮะเพื่อเป็นตัวเลือกเสริมทัพในการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นะครับ โดยรายงานจากแอตแลนติกบอกว่าโบเวนนั้นก็ตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับภายใต้สัญญาเงื่อนไขที่เขาต้องปล่อยตัวเชดันชาเคลี่ก็ดิวักโอริกี้ออกได้ก่อนนะครับจึงจะอ่าคือเขาเรียกได้ว่าเป็นตัวเลือกอันดับแรกๆนะครับที่จะย้ายมาเสริมทัพต้องมารอดูกันว่าก่อนซัมเมอร์นี้จะปล่อยดิวักโอริกี้แล้วก็ เจอดันเชดันชาคิรีออกจากสโมสรได้หรือเปล่านะครับนี่เป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ถ้าได้ก็อาจจะมีโอกาสที่เราจะได้เห็นโบเว่นนั้นมาสวมเสื้อลิเวอร์พูลนะฮะในซัมเมอร์ที่ถึงนี้ ซิเมโอเน่ไม่ง้อซาอูลหากคิดย้ายหนีนะฮะดิเอโก้ซิเมโอเน่ก็เป็นนายใหญ่แอตเลติโกมาดริดก็ให้สัมภาษณ์ว่า ไม่รั้งอนาคตของซาอูล อูนีเกสแน่นอนนะครับดาวเตะวัยยี่สิบหกปี สื่ออาร์สเปนนั้นได้รายงานมาแล้วนะครับว่าเออก็ไม่รั้งนะหากทุกทีมต้องการที่จะไปไม่อยากเล่นให้ทัพตามอีกแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับซิเมโอเน่ก็ได้พูดไว้ว่า ผมไม่ได้พูดกับเขาแล้วเราก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าถึงข่าวลือ ที่เกิดขึ้นในเวลานี้ซิเมโอเน่กล่าวว่าหากเขาเลือกที่จะอยู่ต่อก็เพียงแค่ทำงานให้หนักขึ้นเหมือนที่เคยเป็นมาแต่หากต้องการย้ายออกจากทีมทางเลือกดังกล่าวเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดมีอยู่เสมอ เราทำงานด้วยกันมาแปดปีผมคิดว่าเรามอบทุกอย่างให้กับเขาเราฝึกสอนเขาในอย่างดีในฐานะนักฟุตบอลอาชีพหากเขาต้องการไปจริงๆก็ขอก่อนลาแล้วก็อวยพรให้เขาประสบความสำเร็จในอนาคตแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไม่ว่าเขาจะเลือกบาร์เซโลนาหรือสโมสรอื่นๆนะครับนี่ก็เป็นคำพูดของซิเมโอเน่นะฮะ หงแดงเล็งปาดยุงทองดิวดาวรุ่งสิงห์บลู รายงานจากเดลี่เมลนะครับระบุว่าลิเวอร์พูลนั้น ได้หารือความเป็นไปได้กับเชลซีนะครับที่จะพยายามคว้าตัว ลูอิสเบสมิดฟิลด์วัยสิบแปดปีชาวอังกฤษนะครับลูกหม้อของสิงห์บลูแม้ว่าต้นสังกัดเนี่ยของดาวรุ่งรายนี้จะตกลงปล่อยให้เจ้าตัวนั้นได้ตรวจร่างกายกับลีดยูไนเต็ดไปแล้วนะครับแต่ว่า ข้อเสนอสิบห้าล้านปอนด์นั้นยังคงเป็นไปได้นะฮะที่ลิเวอร์พูลนั้นจะปาดเอาลูอิสเบสนั้นมาเสริมทีมก็ได้นะฮะในอนาคตก็ต้องมารอดูว่าจะเป็นยังไง มาต่อกันที่ เตรียมยื่นสัญญาใหม่แก่เหล่าคีแมน หงแดงลิเวอร์พูลเตรียมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับตามรายงานของพอจอยนะครับสื่อข่าวของ The Times นะฮะว่าจะมี แข้งที่จะต้องต่อสัญญารายใหม่ที่ลิเวอร์พูลเตรียมจะยื่นสัญญาให้ในเร็วๆนี้ก็จะมีโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับอลิสันเบเกอร์ฟาบินโญ่ก็เวอร์จิลฟันไดนะครับก็ ยังไม่มีชื่อของกัปตันจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับในการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาต่อกันที่หงมีลุ้นเสือเหลืองเจรจามาเล่นไม่คืบฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับเหยื่อข่าวชาวอิตาลีรายงานว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้น มีดอนเยนมาเล่นกองหน้าวัยยี่สิบสองปีทีมชาติเนเธอร์แลนด์สังกัด พี เอส วี ไอน์โฮเฟนนะครับซึ่งเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพ แทนที่การหายไปของเจดอนซานโชให้กับแมนยูไนเต็ดนะฮะ โดยพลพรรคเสือเหลืองได้พูดคุยถึงรายละเอียดเบื้องต้นกับมิโนไรโอล่าถึงเงื่อนไขสัญญาของดาวเตะคนนี้นะครับว่ามีข้อสรุปอย่างไรนะครับพวกเขาเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอเป็นทางการให้กับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนต่อไปนะครับมาต่อกันที่ลิเวอร์พูลเต็งจ่าซิล อาร์ อู อาร์ เลอดีสปอร์ตสื่อในฝรั่งเศสรายงานว่าลิเวอร์พูลนั้น ขึ้นแท่นกลายเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวอุสเซม อาร์ อู อาร์ มิดฟิลด์วัยยี่สิบสามปีจากฝรั่งเศสนะครับ ที่อยู่ในสโมสรลียงไปร่วมทัพภายใต้ ความสนใจจากอาร์เซนอลเพื่อร่วมศึกพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันนะครับคาดว่าอาวาน่าจะมีมูลค่าตัวซื้อขายอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับต้องมารอลุ้นกันว่า อาร์ อาร์ นั้นจะได้มาอยู่ในถิ่นหงแดงของเราหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นข่าวสุดท้ายสำหรับ การซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูลนะฮะล่าสุดก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรายงานข่าวลิเวอร์พูลนะครับว่ามีความเคลื่อนไหวยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราด้วยนะครับและเราจะรีบนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้กับทุกคนแฟนเดอะคอปได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ